สวัสดีค่ะ เย็นวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เราก็มา My Kinda Sunday Vibe กันค่ะ รอบนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำหวานเขียนหมดแล้วค่ะ อย่างหน้าสุดท้ายนี้นะคะน้ำหวานก็เขียนไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ยังไงก็ฝากไปดูกันด้วยนะคะ และเมื่อในเล่ม week มันจบเป็นแบบนี้นะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง ย้ายเนื้อหาการจดคำเทศมาไว้ในเล่ม Hobo A6 แบบนี้ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะจะเป็นเนื้อหาต่อเนื่องกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สัปดาห์ที่แล้วคือความเชื่อที่เป็นพิษแบบ EP 1 ก็พูดถึง 3 หัวข้อ และสัปดาห์นี้ก็พูดไปอีก 4 หัวข้อค่ะ คราวนี้การตกแต่งเราต้องการให้มันจะมีการเชื่อมโยงกันเล็กน้อยนะคะ คือสัปดาห์ที่แล้วน้ำหวานทำเป็นหนังสือพิมพ์ สัปดาห์นี้ก็เลยตกแต่งให้เป็นหนังสือนิทานค่ะ เริ่มต้นด้วยการเขียน headers หัวข้อนะคะน้ำหวานจะทำเหมือนเป็นริบบิ้นพับไปพับมาแบบนี้นะคะ ขอออกตัวก่อนนะคะว่ารอบนี้เนี่ยน้ำหวานไปดูปกนิยาย ปกนิทานหลายอันมากค่ะ แล้วก็ผสมผสมรวมกันนะคะ อย่างที่ทำในหน้านี้นะคะน้ำหวานเอา Monami Color Twin Brush ลงสีแล้วก็ blend มาให้เรียบร้อยให้กลายเป็นดอกไม้สีฟ้าค่ะ สีของใบน้ำหวานตั้งใจเป็นสีมิ้นท์นะคะ แต่เขานี่สีแบบ minty หน่อยๆเนี่ยถ้าเป็น Monami Color Twin Brush มันจะค่อนข้างใสๆค่ะน้ำหวานก็เลยเปลี่ยนนะคะเอา Acrylic Pen มาลงสีแทน หน้าทางด้านขวานะคะน้ำหวานลงเป็นรูปต้นไม้ค่ะ อันนี้น้ำหวานเอามาจากปกหนังสือนะคะ ชื่อ The Wood ค่ะของคุณจอห์นเลวิสเทมเปิล ที่ไปยืมของเขามาเพราะน้ำหวานประทับใจรากค่ะ รากมัน curly มากน่ารัก ลงสีลำต้นเรียบร้อยนะคะ ก็ถึงเวลาเติมใบค่ะ ตัวนี้น้ำหวานใช้สีมิ้นท์นะคะ แล้วก็จิ้ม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 ไปค่ะ ข้อดีของ brush ตัวนี้คือพอจิ้มปุ๊บมันได้เป็นทรงใบไม้อันสวยงามทันทีเลยค่ะ ต่อมาวาดลายลำต้นค่ะ ตัวนี้นะคะน้ำหวานใช้สี acrylic pen ค่ะ ให้มันเป็นสีมิ้นท์ที่เดียวกันนะคะ แล้วก็ลากๆมาค่ะ ส่วนทางด้านดอกไม้นะคะ เมื่อทุกอย่างแห้งหมดแล้วน้ำหวานก็ใช้พอสก้าค่ะ ขีดสีม่วงลงไป ตกแต่งเรียบร้อยก็แปะหมายเลข9ค่ะ หมายถึงว่าหน้านี้เป็นตัวเริ่มต้นของเดือน 9 แล้วนะ ขีดกรอบเล็กน้อยแล้วเราก็เริ่มฟังเทศกันได้แล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าหัวข้อวันนี้เป็นภาคต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือความเชื่อที่ผิดๆแล้วก็เป็นพิษแก่ชีวิตของเราและผู้คนรอบตัวค่ะ อย่างสัปดาห์ที่แล้วค่ะจะเป็นเรื่องของความเชื่อที่เราเอาแต่เน้นถึงธรรมเนียมปฏิบัติ แล้วก็ละเลยแก่นแท้ของศาสนานะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ ความเชื่อแบบผิดๆข้อที่ 4 ก็คือความเชื่อที่ส่งผลลบต่อคนอื่น ระหว่างขอรวมกันกับข้อ 5 นะคะ ก็คือความเชื่อที่มันโหดร้ายและพร้อมทำร้ายคนอื่นค่ะ background ในเหตุการณ์ช่วงนั้นนะคะคือว่าคนที่เขาจะอ่านพระคัมภีร์ได้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้รู้ แล้วกลุ่มผู้รู้ขั้นสูงเหล่านี้เขาก็จะไปสอนกับกลุ่มฟาริสีอีกทีนึง แล้วฟาริสีเขาก็จะปฏิบัติตัวตามนั้น แล้วก็ไปสั่งสอนผู้คนอื่นๆนะคะแต่ปัญหามันมีอยู่ว่าเรากลุ่มผู้รู้เนี่ยค่ะเขาก็จะเติมกฎยิบย่อยเพิ่มที่ผ่านเคยบอกสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ อย่างเช่นให้ล้างมือด้วยน้ำน้อยก็เพิ่มเติมต้องน้ำน้อยเท่ากับครึ่งของเปลือกไข่มือส่วนนี้ห้ามโดนมือตรงนี้โดนได้ห้ามจิ้มผิดวิธี คือความจุกจิกทั้งหลายเนี่ยค่ะ มันทำให้คนรู้สึกว่าเป็นภาระ อาจจะทำให้เกิดความขมขื่นใจเมื่อคิดถึงหลักข้อปฏิบัติ รู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่ในทางศาสนาอีกต่อไปแล้ว หรือว่าอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของพระเจ้าถูกบิดเบือนไป และข้อที่ 6 อันนี้ไฮไลท์มากเลยค่ะ ความเชื่อที่ พิษคือความเชื่อที่ทำให้คนมีความรู้สึกเกลียดคนอื่นค่ะน้ำหวานมองว่าทั้งความเชื่อและความรักอะค่ะมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นมันควรจะต้องมอบสิ่งที่ดีให้กับสังคมแต่ถ้าความเชื่อหรือความรักมันทำให้เรารู้สึกตัดสินว่าโอ๊ยคนนู้นไม่ดีคนนี้มันเลวความคิดและท่าทีแบบนั้นไม่ใช่ character ของความรักและความเชื่อที่แท้จริงค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์มาหลายต่อหลายครั้งนะคะคือเหล่าผู้นำทั้งทางการเมืองและนำทางศาสนาจะทนไม่ได้ถ้ามีใครมาพูดความจริงแต่มันขัดแย้งกับความเชื่อของเขาค่ะพระเยซูก็ด่าเลยว่าเนี่ยคุณทนความจริงไม่ได้แล้วคุณก็ฆ่าเขาแล้วก็สร้างสุสานให้เขาแล้วก็ค่อยมายกยอเขาทีหลังแล้วก็เลือดทั้งหมดที่มันหลั่งมาจากคนที่เป็นผู้เชื่อที่แท้จริงอ่ะเดี๋ยวคุณต้องรับผิดชอบทีหลังนะแล้วความเชื่อที่เป็นพิษข้อที่7นะคะคือความเชื่อที่ช่วยใครไม่ได้เลยค่ะเพราะในยุคพระคัมภีร์อะค่ะไบเบิลจะถูกถือกุญแจเอาไว้เราจะไม่มีใครสามารถได้อ่านต้นฉบับก็กลายเป็นว่าครูที่สอนก็สอนผิดไม่พอยังไม่ให้ใครไปหาความจริงได้อีกต่างหากซึ่งในพระคัมภีร์ก็เคยบอกนะคะว่าคนที่เป็นคนสอนคนจะต้องถูกพิจารณาอย่างหนักและนั่นก็คือเนื้อหาของความเชื่อเป็นพิษทั้ง2 EP นะคะระหว่างขอปิดท้ายคลิปวันนี้นะคะด้วยพระธรรมยากอบบทที่3ข้อที่1ค่ะได้บอกว่าดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าอย่าให้เป็นอาจารย์กันมากมายหลายคนเลยเพราะท่านก็รู้ว่าผู้สอนนั้นจะได้รับการพิพากษาเข้มงวดกว่าคนอื่นเพราะวันนี้อาจารย์เองก็ได้ปิดหัวข้อเทศนะคะว่าคุณจะทำอะไรใช้ชีวิตเช่นไรเนี่ยคุณต้องตรวจสอบตัวเองเสมอค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะขอพระเจ้าเสริมกำลังค่ะ